ประจำปี 2566 ประเภทเทควันโดมานี่มาหนูมานี่
เมื่อเวลา 12 นาฬิกาวันที่ 31 มีนาคม ที่อาคารกรีฑาในร่ม ศูนย์กีฬาแห่งชาติภาคตะวันออก เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี ได้มีพิธีเปิดการแข่งขัน G H Bank เทควันโดชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี 2566 ประเภทต่อสู้ โดยมีนายวิศิษฐ์ ปริยงค์ ผู้อำนวยการภาคตะวันออก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายพสุ ณ เชียงใหม่ กรรมการบริหารสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย เป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมกันนี้ นายกฤษณะบุญสวัสดิ์ รองนายกเมืองพัทยา กล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมการแข่งขัน ทั้งนี้มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ พิมล ศรีวิกรม์ นายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย ผู้บริหารสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย แขกผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนเข้าร่วม สำหรับการแข่งขันกีฬาเทควันโดชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี 2566 ในรายการ G H Bank ประเภทต่อสู้ จัดโดยเมืองพัทยา ร่วมกับสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย และธนาคารอาคารสงเคราะห์ โดยกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 31 มีนาคม ถึง 4 เมษายน 2566 ณ อาคารกรีฑาในร่ม ศูนย์กีฬาแห่งชาติภาคตะวันออก เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี ทั้งนี้เพื่อเปิดโอกาสให้กับนักกีฬาเทควันโดทั่วประเทศ ให้ได้มีโอกาสแสดงความสามารถ พัฒนาทักษะตนเอง และส่งเสริมให้รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ รวมทั้งได้มีโอกาสที่จะก้าวไปเป็นนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยในอนาคต โดยมีทีมนักกีฬาเทควันโดจากทั่วประเทศเข้าร่วมการแข่งขันกว่า 200 คน ท่ามกลางเหล่าผู้ปกครองและกองเชียร์จากทั่วประเทศ ที่ต่างหลั่งไหลเข้าร่วมชมการแข่งขันอย่างคึกคัก ซึ่งถือเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ รวมทั้งส่งเสริมภาพลักษณ์ของเมืองพัทยา ในการเป็นเมืองกีฬา Sport City และการท่องเที่ยวเชิงกีฬา Sports Tourism เป็นอย่างดี โดยการแข่งขันจะมีไปจนถึงวันที่ 4 เมษายนนี้ ที่ศูนย์กีฬาแห่งชาติภาคตะวันออก เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี ซึ่งผู้สนใจสามารถเข้าชมได้ฟรี ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 20 น.
สนับสนุนโดยรอบการ์เด้นร้านอาหารเกาหลีเปิดใหม่ ต้นตำรับอาหารเกาหลีแท้ๆในพัทยา รสชาติที่เผ็ดจัดจ้าน หนักถึงเครื่องถึงรส สไตล์เกาหลีแท้ๆ ตรงพัทยาเหนือซอย 7 เปิดเวลา 15 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาหยุดทุกวันพุธ โทรสอบถามได้ที่ 090 229 3684 สนับสนุนโดยล้อปิดพาร์ค คาเฟ่รับเปิดใหม่ในเมืองพัทยา บรรยากาศดีอาหารอร่อย มีมุมถ่ายรูปปังๆเพียบ ร้านอยู่แถวทางเลียบทางรถไฟ โดยทางเข้าวัดป่าสุทธิภาวันไปหนึ่งซอย เปิดให้บริการ 11 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ติดต่อสอบถามได้ที่ โทร 083 879 0411
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆ อีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.